และประเมินต้องอยู่เกรดดีมากเลย ปากโครงอยู่นี่ไม่ไปถึงเมื่อกี้ ไม่ที่บางสนปากคลองอยู่ เกินขาดความมั่นใจเลย
มาท่ามกลางลมแบบคือถ้าคนอยู่แถวๆริมทะเลก็จะปกติใช่ไหมคะแต่พอเราเห็นลมแล้วเรากลัวเราก็เลยต้องแบบชะลอกล่าวรายงานต่อท่านประธานเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านนครอุสิตเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันสตรีสากล องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในวันนี้ ดิฉันขอนำเรียนความเป็นมาในการจัดกิจกรรม เนื่องในวันสตรีสากลโดยสังเขปดังนี้ ด้วยองค์กรการสหประชาชาติได้กำหนด
ท่านสมาชิก สตรีของอำเภอปะทิว นะครับ แต่โดยเฉพาะวันนี้นะครับต้อง กราบเรียนไปยังท่าน สันแซ่ตั้งนะครับในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร คณะผู้บริหารท่านปลัด ธีรยุทธ์ธีรโสภิตปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรซึ่งเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับแล้วก็ในส่วนหัวหน้าส่วนราชการของการบริหารส่วนจังหวัด นะครับ และบรรดากดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบ มาโดยตลอดในสังคม นะครับ เลยกลายเป็นแรงผลักดันให้กลุ่มสตรี องค์การสหประชาชาติได้เห็นความสำคัญของการเข้า มามีส่วนร่วมในการเชิญชวนให้ทุกประเทศทั่วโลก กำหนดให้เวลาจัดงานวันสตรีสากลเนี่ยก็จะที่อำเภอปะทิวแม้ว่าวันนี้ครับเราจัดแยกอำเภอก็ได้ทั้ง8อำเภอ นะครับจัดทุกอำเภอก็ได้ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะติดขัดในเรื่องของ ผู้ประสานงาน นะครับไม่ใช่มืออาชีพเหมือนที่ถ้าเราไปดูตัวเลขนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับ ทั่วประเทศไทย ในจังหวัดชุมพรเนี่ยตรวจเล่นๆนะ100 กว่าคนนะนี่ถ้าตรวจจริงๆผม
ร้องเร็วๆพี่ผีได้เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอเค นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะเอาไว้ได้ดีอะดี อ๋อฝากพี่ไรไว้ก่อนฝากประธานไว้ก่อนนะคะโอเค
สบายประธาน
นะคะโอเคนะคะบนเวทีตอนนี้เหมาเรียบร้อยแล้วนะคะท่านประธานเหมาเรียบร้อยแล้วพร้อมบอกว่า พี่หมีไวๆพี่หมีไวๆเร็วๆ
หมีบอกว่าไม่เอาจากนายก
โอ้
รองหมีบอกว่าไม่เอาจากนายกเอาจากท่านรองสัน
เย้ แหมเอ้ยนะคะ
ฝากไว้ก่อนพี่ใหญ่มาฝากไว้ก่อน
สวงนาคา อุติสุโธยาติ ปทุมมา ไปต้นสนดที่ให้คำมั่นสัญญา
เราหน่อยค่ะท่านประธานเราอย่างร้อยนะคะอย่างร้อยมาตรฐานเลยไอ้ย่าแล้วไม่ใช่ถ่ายทันทีถ่ายทันยังไม่หนี จ้า เตรียมตัวกับพี่หมี อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการแสดงที่ดีนะคะของท่านอบจ น่ารักนะคะน่ารัก
ไม่ได้เฉยๆนอนไม่หลับยังเคยขี้เกียจนั่งเฉยก็เลยต้องมาเช้า
ไอ้ยาไอ้ยา
ฉันไม่ได้ชอบเที่ยวแค่อยู่คนเดียวที่บ้านแล้วใจมันเหงา
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
เลยมาจัดเบาๆคนโสดอย่างเราถ้าชอบยาวๆก็เช้าด้วยกัน
รีบตรวจ ATK เลยอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไปที่หมู่ที่8กับหมู่12ที่ชุมโคที่บ้านชุมทรัพย์เกิดคลัสเตอร์งานศพอยู่ฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถควบคุมคลัสเตอร์ได้ไวที่สุดก็คือ กันเมื่อวานด้วยเพราะผมเชื่อว่าแม่สตรีบางคนเนี่ยเป็นอสมด้วยนะครับอันนี้คือเรื่องที่สอง การรักษาให้เยาวชนเราเนี่ยตระหนักในเรื่องของยาเสพติดมีการเตือนภัยให้กับพี่น้องเราเรื่องที่สี่ที่อยากจะทำเรื่องของ เพราะว่าเรื่องนโยบายภาคไทยตรงนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลแล้วและเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมที่อยากจะทำคลายอารมณ์ให้กับพี่น้องเราในพื้นที่ได้อย่างโทรศัพท์ผมเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ปิดแต่ว่ามีคนโทรหาผมตลอดถ้าตั้งใจที่อยากจะทำให้ปฏิแต่จริงๆเวลาวันนี้ ค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวท่านนายกอบจมา ซึ่งหนึ่งในหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนในพื้นที่ก็คือแม่แม่สตรีเพราะแม่แม่สตรีบางคนเป็นทั้งอสมเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในคนเดียวผมต้องการมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในทีม ปะทิวหมายความว่าทุกคน